สวัสดีครับ
มาพบเจอกันอีกแล้วครับ กับอีสานไกลถิ่น มื้อนี้พามาเอามะเขือเทศไว้ไปตำบักหุ่ง ไว้ตำส้มตำเนาะครับ ขอเพิ่นแล้วล่ะครับ เพิ่นบอกว่าให้เข้ามาเก็บเอาโลดครับ ส่ำกินครับ นี่แหละครับ ป่ามะเขือเทศ เคยมาถ่ายรอบนึงแล้วนะครับ อยู่นี่
ที่จะเอาไปตำเลยไหม อย่างนี้เลยไหม
เอาอยู่ทางนู้นก็ได้ ถ้าออกไปแล้ว พาพี่น้องเขาไปเบิ่งก่อนนี่ เขาไปซอยนี่ นี่แหละครับ อันนี้คือเพิ่นตัดยอดเนี่ยเนาะครับ พี่น้องนี่
เขาตัดยอด
เขาจะตัดยอดนี่ นี่ เห็นไหมนี่ ดูพี่น้องนี่
เพราะว่า
เขาจะตัด เพราะมันสูงเกินไป เขาจะตัดยอดครับผม เพิ่นสิตัดยอดออกเนาะ อันนี้คือเพิ่นเก็บแล้วครับ หลานเราที่มาถ่ายคลิปให้เบิ่ง คลิปก่อนไปหาเบิ่งเนาะครับ ผมจะมีแต่ตั้งแต่นี้เลยครับ อันนี้เพิ่นเก็บสองสามรอบแล้วมั้งครับ
ที่เราป่าแตงของพวกผมนะครับ พวกผมป่าแตงจะมีถัง แต่นี่เขาลงกับดินเลย
ลงกับดินนี่ ระบบให้น้ำกับระบบน้ำหยดคือกันเนาะครับ นี่สายยาง ระบบน้ำหยด โอ้ งามหลายครับพี่น้อง
ใช้ปุ๋ยดี
ปุ๋ยดีเนาะ
ทางนี้เขาไม่เหมือนบ้านเราเนาะ
ลองเอาไปปลูกอยู่บ้าน พ่อใหญ่ตุ้มจากกับบ้าน เสียป่ามะเขือ <laughs> บ้านเฮามันถูกไหมเนาะ
ใช่
ราคาถูกพี่น้องนะ นี่ลูกน้อยมันไปตำส้มตำเนาะครับ คือลูกมันน้อยนี่คือมันบ่อยากงามปานใดเนาะครับนี่ เบื้องต้นมันก็จะเป็นกูดๆ กรีดๆ เนี่ยนะเนาะ
ใช่ไหม
ใช่ ไปตำส้มตำ
กองเครือพอมั้ย เดี๋ยวไปตำวันนี้ใช่ไหม วันนี้เราไปตำ
เอาลูกอันเขียวๆ มานำ แล้วไปเอาทางออกก็ได้ พาพี่น้องเป็นย่างเลาะ
ไปตำไง
แซ่บๆ
แซ่บอีกแล้ว
ครับ ยังเขียวอยู่ครับนั่นนี่พี่น้อง ลูกยังเขียว แซ่บ นะครับ มีสองฟากนะครับ ฟากนี้กับฟากนี้ แล้วครับ จักดกบ่ดก
สุดยอดอะ
สุดยอด เดี๋ยวเบิ่งเลยเป็นตาอ่อนซ้อนเนาะ เขือเทศ นี่แหละครับ บ้องเพิ่นก็ยู้รถไปจากเพิ่นเก็บใส่กล่องอย่างซี่แหละครับ นี่
เอ้ย รถเข็นเขาเรียกอะไรภาษาอิตาลี
อังกาล่า
อังกาล่า อังกาล่าไม่เหมือนของเรานะครับ
นี่นะครับ
อังกาล่าของเรานั่งได้
เพิ่นก็
ไม่นั่งแล้ว
มันไม่เหมือนของเฮาเลยเนาะ นี่ครับ เพิ่นเป็นอย่างนี้ เพิ่นก็ยู้ไปนำร่องแบบนี้แล้วเนาะครับ เพิ่นก็ตัดไปทีละข้าง ตัด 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 ตัดไปแบบนี้นะครับ นี่ ตัดแล้วก็มาใส่กล่องแบบนี้เนาะ กล่องนึงนี่คือว่าใส่สองชั้นครับนี่ ใส่มะเขือ ใส่สองชั้นเนาะ เขือซ้อนกันสองชั้น คือว่าเต็มกล่องนึงใส่จนเต็มนี่นะครับ สองชั้น รถเจ้าครับ งาม วันเสาร์ครับมื้อนี้ เขาเจ้าหยุด ไปขอเพิ่นแล้ว เข้าไปเอาโลด เพิ่นว่าส่ำกินเนาะ
ใช่ ใช่ เราไม่ได้เอาไปนี่ เราเอาไป
ไปกินครับ นี่แหละครับ กรรไกรตัดเนาะนี่ นี่ กรรไกรเขาเจ้าตัดให้พี่น้องเบิ่งแป๊บนึงครับ ถ่าย นี่นะครับ กรรไกรขึ้นขี้สนิมแล้ว มีถุงใส่บ่เนาะ ถุง หาถุงใส่
ถือไปเป็นเครืองี้ก็ได้มั้ง หรือมันแบบนี้
เอ๊ะ นี่ไงถุง ถุงอะไรเนี่ย เขียวนี่ อีหยังฝั่งคือแท้ โอ้ กระป๋องเบียร์ครับ <laughs> ว่าถุงอีหยัง กระป๋องเบียร์ เขากินเบียร์ไปแล้วครับ นี่เลยไม่ใช่ถุงเหรอ แม่น
ถุงไหม
ไม่ มันเป็นหูถุงนะ มันบ่แม่นถุงนะ งามนะครับ แตง โอ้ หมากอัน เขือเทศ
มะเขือเทศ โอ้ ดูลูกเขาเนี่ย
สวยๆ เลยใช่ไหม
สวย สวยมาก สวยมาก ปุ๋ยเขาดีด้วย ทั้งอยู่อิสราเอลเขามีปุ๋ยให้ตลอด
นี่แหละครับ ระบบน้ำหยดครับผม น้ำมันหยดออกมาแล้วครับ นี่ครับ ฮูมันนี่เนาะ ป๊อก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  ระบบน้ำหยด
แต่อีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็ต้องนั่นแล้วมั้ง ใบเริ่มนี่แล้วนะเนาะ
ใช่ โอ้ย ยังอีกนาน นี่เขาเก็บจนสุด เก็บตั้งแต่พื้นขึ้นมา เห็นไหม เขาตัดไปแล้วนี่
อ๋อ
คลิปก่อนครับ ใผยังบ่เบิ่ง เข้าไปเบิ่งเนาะครับ นี่ นี่ครับ นี่นะครับ ตอที่เขาตัดนี่ครับ ตัดไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ นี่ เป็นพวงสุกฮอดไสตัดฮอดนั่นครับ รอบหน้าเขาก็ตัดพี้เลยแบบนี้ครับ ตัดขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็สิสุกตั้งแต่เหง้าขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ แดงขึ้นไปตั้งแต่เหง้า แต่ปลายมันยังเขียวเนาะครับ มันสูงก็สิลำบากเติบแล้วครับ
ดูเบิ่งลูกเนาะ ยังสวยเลยเนี่ย
โอ้ สุดยอดเนาะ
ดูขนาดเท่ากำ เกือบกำมือเลยไหมดู ใหญ่ ใหญ่มาก
ใหญ่จริงๆ ครับผม นี่ครับ พี่น้อง มันเข้าร่องนี่ ร่องนี่ นี่ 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 ไป ออกพุ้นเลยนะ เอ๊ะ ระบบให้น้ำกับน้ำหยดเนาะครับ สายยางต่อมานี่ครับ ต้นมัน งามเนาะ
งามเลย
น้ำหน้าเขาเก็บนี่นะนี่ พรุ่งนี้นะมั้งนะครับ เขาเก็บนี่
ไอ้คามของเขาไอ้เป็นถุงเหมือนของเราไหม ไม่ใช่ใช่ไหม
เป็นผ้าอะไรข้างบนนี่ ผ้ายางแล้วก็ ผ้ายาง เอาอันตะข่ายครอบอีกเนาะ มันบ่ค่อยฮ้อน
ใช่ แต่ของเรานี่
ร้อน
ร้อน เพราะว่าป่าแตงกับป่า
มะเขือ
มะเขือเทศนี่มันจะ มะเขือเทศมันอยู่หนาวได้นะ
แม่น
แต่แตงของเรานี่มันอยู่หนาวไม่ได้
หนาวบ่ได้ บ่งาม
ไม่โต
นี่ครับพี่น้อง
สวยครับ
ตัดเอานี่ นี่ เอานี่ เอาพวงนี้ นี่ นี่
เนี่ย
เออ ฮะ ข้อยสิตัดนี่นะครับ เวลาเขาตัดก็ได้ จับเอาจากนี่ ตัดแบบนี้นะครับ กรรไกรแบบนี้นะครับ ตัด
นี่
นี่ออกมาเป็นพวงแบบนี้ ไหน นี่ด้วยนี่
มันสุกแล้ว เอามาเขียวๆ กัน
เขียวอย่างนี้เหรอ ตัดให้พี่น้องได้เบิ่ง เขาก็ตัดจังซี่แหละครับ เวลาเขาเก็บไปไง
ครับ
ใส่กล่อง ใส่กล่องเนาะ อันนั้น
แต่นี่เราเอา
อันนี้เราเอาไปกินพอกินนี่ซื่อครับ ขออนุญาตเพิ่นได้ เพิ่นบอกเขาไปเก็บเอาเลย ซ้ำพอกินเนาะ ครับพี่น้อง อันนี้ก็สิขอกลับแคมป์แล้วครับ หิวข้าวแล้วครับ
หิวข้าวแล้ว
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามให้พวกผมหน่อยเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องทางบ้าน
กับลูกเล็กหน่อย
ใช่ ครับ จบไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ครับ ฝากกดติดตามหน่อยเด้อครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ครับ ครับผม สวัสดีครับ